อรุณสวัสดิ์นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเบาครับพี่นะฮะมีมาให้10รายการนะครับกับนะฮะเหรียญมังกรคู่นะครับเหรียญมังกรคู่สวยๆนะครับนะวันนี้จัดให้นะครับพี่ๆได้รับชมกันนะพี่นะของหลวงปู่บุญมาเหรียญมังกรคู่นะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกๆเลยนะครับเดี๋ยวมาลองรับชมกันนะครับพี่ๆนะฮะสำหรับวันนี้นะครับมีมาแค่10รายการเท่านั้นนะครับพี่ๆนะเบาๆพี่ชายนะฮะวันสงกรานต์นะครับวันสงกรานต์นะครับเดี๋ยวน้องนะฮะจะเริ่มจัดส่งให้นะพี่นะต้องขออภัยด้วยนะพี่นะมาต่างจังหวัดเช่นเดียวกันครับนะฮะเดี๋ยวน้องขอ จัดส่งนะฮะ จัดส่งในวันที่นะครับนะที่16นะครับจัดส่งให้ในวันที่16นะครับนะฮะทุกบ้านนะครับทุกบ้านเลยพี่ชายนะครับ นะฮะเดี๋ยวมารับชมรายการแรกพร้อมๆมาเลยนะฮะ นี่ฮะเริ่มจะส่งที่16เหมือนกันนะฮะบางท่านพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับเข้ามาชมคลิปนะครับนะเดี๋ยวเรามาส่งพร้อมกับพี่ชายนะครับวันที่16นะครับ มาฮะโอ้โห รายการแรกเปิดออกมาครับพี่ รายการที่เนื้อทองทิพย์ผิวเดิมพี่หน้ากากอัปปาก้าซาตินเต็มแผ่นครับโอ้โห นี่ฮะ ได้ลุ้นซีนเดิมๆมาพี่ชายนี่ครับ10ลุ้นนี่ฮะซีนเดิมจากวัดนะพี่นะ นี่ฮะ โอ้โหดูฮะสวยๆพี่ชาย นี่ฮะ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข33ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข33ครับพี่โอ้โหหน้ากากอัปปาก้าซาตินเต็มแผ่นรายการนี้400บาทพี่ชายนะฮะ400บาทพร้อมจะส่งถึงบ้านเลยนะครับรายการนี้รายการที่1ครับนะต่อมาฮะเรามาลุยกันต่อพี่นะครับต่อมาเรามาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปเป็นรายการที่2นะครับมาฮะ รายการที่2เรามาลุยกันครับ มาฮะรายการที่2รายการที่2เปิดขึ้นมาพี่ โอ้โหอาบาก้าซาตินพื้นเขียวครับพี่ อาบาก้าซินพื้นเขียวลงยามังกรเต็มสูบอ่ะ โอ้โห พี่ชาย สวยๆเลยรายการนี้เนื้ออาบาก้าด้วยนะครับรายการที่2ครับพี่รายการนี้นะนี่ครับ ปิดมาได้นะพี่ชายรายการนี้เนื้ออาบาก้าเอาไปพี่250บาทฮะ250บาทครับพี่ชายนะฮะรายการที่2ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะเป็นรายการที่3โอ้โหอาบาก้าซาตินเหมือนกันพี่ชายรายการนี้พื้นแดงฮะลงยาฟ้าพื้นแดงครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข32ฮะรายการที่3นะครับ นี่ฮะเอาไปพี่ชาย250บาทนะครับวันนี้จัดโปรให้เลยนี่ฮะ250บาทจับคู่มาเลยพี่จับคู่400ไปเลยพี่นะชุดนี้ได้ราคาแบ่งปันมานะฮะแต่ได้มาน้อยได้มาเพียงแค่10องค์เท่านั้นพี่นะครับใครไวใครได้พี่ชายใครไวใครได้นี่ครับ ต่อมารายการที่4เปิดขึ้นมาครับรายการนี้ฮะโอ้โหนะครับเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับเลข code number หมายเลข25นะครับเลข code number หมายเลข25พี่รายการนี้เอาไปฮะ220 บาทพร้อมจะส่งพี่220 บาทพร้อมจะส่งพี่เลข code number หมายเลข25ฮะรายการที่4นะครับ ยกคู่ไปพี่ชายนี่ครับยกคู่ไปนะครับ ยกคู่ไป350พี่เนื้อทองเหลืองนะเฉพาะเนื้อทองเหลืองนะฮะ นี่เอาไปฮะจัดให้นะครับจัดให้ ต่อมารายการที่5เปิดมาเป็นกะไหล่ทองฮะโอ้โหกะไหล่ทองเลข code number หมายเลข10ดูฮะฝั่งเพชรซีแซตรงสังคติฮะรายการนี้เอาไปพี่นะจัดให้พิเศษแล้วนะรายการนี้เอาไป250 บาทเท่าเนื้ออัลปาก้าเอาไป250 บาทเท่าเนื้ออัลปาก้าครับพี่นี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับนะ พร้อมจัดส่งพร้อมกันนะพี่นะวันที่16นะครับนะ เนี่ยฮะแต่ถ้าพี่ๆท่านใดปิดก่อน3 โมงเช้าวันนี้ นะรับไปเลยนะเดี๋ยวจะส่งให้เลยวันนี้นะครับนะพอดีเดินทางไปต่างจังหวัดนะ นี่อาจจะไป นี่ฮะเดินทางวันแค่วันครึ่งพี่วัน2 วันเองก็นะมาลุยกันต่อฮะ รายการนี้เปิดขึ้นมาพี่เลข code number เลข13ฮะรายการที่6นี่ครับโอ้โหรายการเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาฮะ เต็มสูบนะรายการนี้250 บาทเหมือนกันพี่เลข code number หมายเลข13ฮะ250 บาทครับพี่นี่ฮะรายการที่6นะครับ ต่อมาฮะมาลุยกันต่อพี่ชาย รายการที่7ฮะรายการที่7นะครับเปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้ออัปปาก้าซาตินฮะ เลข code number หมายเลข45ครับเนื้ออัลปาก้าซาตินเลข code number หมายเลข45ฮะ นี่ฮะโอ้โห งามหยดนะพี่งามหยดนะฮะ รายการนี้ฮะรายการที่7นะครับเอาไปฮะ250 บาทเหมือนกันพี่ชาย250 บาทเหมือนกันพี่ยกคู่400นะครับนะต่อมาฮะรายการถัดไปครับพี่ชายรายการที่8นะครับ รายการที่8ครับมาลุยกันครับพี่ รายการที่8เปิดออกมาเป็นเนื้อทองเหลืองพี่เนื้อทองเหลืองซาตินเลข code number หมายเลข28ฮะนี่ฮะเลข code number หมายเลข28ครับลงยาขาวนี่ฮะลงยามังกรพี่รายการนี้รายการที่8ครับเอาไปพี่220 บาทยกคู่350พี่ยกคู่350ครับพี่โอ้โหนะต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่9รายการที่9เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อนวะโอ้โห นวะมาเฉยพี่ เลข code number หมายเลข17นวะมาเฉยพี่เอาไปฮะแบ่งให้300 EP นี้แบ่งให้350ฮะ เอาไป300พอพี่ EP นี้จัดให้นะครับ จัดให้เลยพี่ๆนะครับ จัดให้เลย EP เช้านี้นะครับ ปิดไวใครได้ใครได้พี่นะ ปิดก่อน3โมงจะส่งให้วันนี้เลยพี่ ปิดก่อน3โมงเช้าจะส่งให้วันนี้พี่นะ มาลุยกันครับพี่ นะฮะทีเด็ดมาลุยกันฮะทีเด็ดนะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการนี้โอ้โหรายการสุดท้ายเนื้อทองแดงผิวไฟ องค์ทองมังกรทองหน้ากากเสมือนจริงเลี่ยมกรอบครับโอ้โหรายการนี้เลข code number หมายเลข7เลยพี่เลข code number หมายเลข7โอ้โหรายการนี้ยังโหดนะรายการนี้ยังโหดพี่ดูผิวด้านหลังฮะเอาไป400บาทพี่นะเอาไป400บาทพี่รายการที่1กับรายการที่10ถ้าพี่ยกคู่เอาไปฮะ700บาทพี่นะได้พระบูชาสวยๆอย่างนี้เลยเอ้าจัดไปพี่ชายนะฮะสำหรับเช้านี้นะฮะมีมาแบ่งให้พี่นะครับ10รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูให้พี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็กราบขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากครับ